ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม FC เด้อนะคะ แอดมินก็มาตามความฝันของพี่ทัศน์นะคะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะคะ2-3 วัน แอดมาตาม ใช่มันมีกลิ่นเหม็นเนาะโอ้กลิ่นคาว
ปลาน่าจะตาย
ใช่เหรอ เมื่อกี้ตอนหนูเห็นไก่มันอยู่ตรงนั้นนะพี่ทัศน์
ครับ
ไม่ เขาบินออกมานะจะมีกลิ่นแบบนี้เลย จ้ะอ่ะสวัสดีพี่ทัศน์เป็นทางการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวเก็บไม้กวาดนิดนึง
จ้ะ จ้ะ อ่ะ ทัดจุดธูปนะคะ
ภะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมิสิโกมหาลโภอหังปูเชมิสิทธิระโภนิรันตรัง
สาธุอ่ะ
พุทธังสิทธิปริตุลือสา โตมละสันติโลสาธุ มีเหตุผล
ด้วยงวดนี้โอ้
ครับ งวดก่อนแบบนี้เนาะ
งวดก่อนครับ ครับ
226 339แล้วหลวงปู่ให้กลับหัวผมก็ตีเป็น886 559 แต่งวดผ่านมาไม่เข้านะ
อืม
FC ไม่เข้าแต่ก็เฉียดเม็ดเดียว
62เนาะ
ครับเฉียดเม็ดเดียวเกือบ3 ตัวครับ
มันออก 72 ใช่
อืม
อันนี้ก็โอ้ถูกแค่2ก็เอาแล้ว
ถูกเลขสองสองสอง
โอ้โหลงทุ่งนาด้วยจิกกระดามนั่นแหละแต่ไม่นึกว่าป้ายนั้นจะออกป้ายสี่เหลี่ยมที่สร้างเดี๋ยวมันหมด
<laughs> ครับ
724,724 บาท
มันออก27 72 เนาะ
อืม
ครับแต่ผมไม่คิดเลยไปเอาแต่ใน
อืม
จิกก็7 7อะไร754ก็ไม่เข้างวดผ่านมาไม่เข้าอันนี้ก็
ครับ อืม
เดี๋ยวจะเอาใหม่อีกวันนี้วันพระก็จะฝันให้มันแม่น
จ้ะ จ้ะ
ครับก็
โอ้ฝันวันพระด้วย
ฝันแล้วเนาะ
กับต่องวดผมก็ฝันนิดนึง
ครับ
ฝันเห็นแม่ไม่สบาย แต่เมื่อคืนไม่สบายจริงๆพาไปโรงพยาบาล
อืม
ครับ ฝันว่าแม่ไปแบ่ง ที่นาให้ลูกหลานแต่แกก็แบ่งนานแล้วแหละครับความจริงแต่ไม่ฝันเพิ่งไปแบ่งเมื่อต่องวด แบ่งให้คน รับนี่ไร่นั่นไร่แล้วก็ทะเบียนรถผมจำไม่ได้
อืม
ก็เลยมาเอาเลขที่ของแม่เลขที่
อืม ครับ
35กับอายุของท่าน88ปี ก็
อืม
อืม
เขียนเป็นแบบนี้ก็คือตัวเดิม อันนี้
อายุแม่พิทัศน์88ป่ะ
88ครับ88ปีนี้
อืม
ถ้าฝันเห็นตัวเลขแม่นเหมือนฝันเห็นแม่ไม่สบาย น่าจะเข้าทุกงวดแหละ เมื่อคืนก็พาแม่ไปโรงพยาบาลทุกวัน
ถ้าฝันเห็นแม่ไม่สบายทีไรจะออกเลยหมอนพี่ทัศน์
ไม่คือฝันเห็นแม่ไม่สบายแม่ไม่สบายจริงๆเมื่อคืนก็เลยเอาเลขที่ของท่านมา35และอายุแม่88ปี
อ๋อ ครับ
ก็เลยเขียนแบบนี้ แต่งวดนี้ผมจะล้วงไหมาประกอบกับตัวนี้ด้วยแต่ช่องที่พันผมไม่ได้ล้วงเมื่อกี้
อืม อ๋อ ครับ
เผื่อถ้า ถูกกับตัวใดตัวหนึ่งก็เหมือนงวด39เนาะ
ครับ ครับ
งวด38ช่วงวันที่16 พฤษภาแต่มี472ด้วยมันมาออกงวดนี้ ครับ
อืม
อันนี้เดี๋ยวผมรวมให้ ประกอบกับตัวนี้ด้วย
ครับ
ก็ความฝันนิดเดียว
อืม
ฝันว่าอะไรนะลืมแล้ว
สาธุคุณบาจา อันนี้ปะ
จ้ะเมื่อกี้เนี่ยฝันว่าอะไรนะ
ฝันเห็นแม่ต่องวดฝันเห็นแม่ไม่สบายและแม่ไปแบ่งที่นาให้ลูกหลาน คนละเท่านี้ไร่เท่านั้นไร่ แต่ที่จริงก็แม่ก็แบ่งแล้วแหละแต่ผมก็ไม่ได้เถียงว่าให้น้องเยอะกว่าให้พี่เยอะกว่าในความฝัน
อืม
แล้วก็เห็นรถไถคันหนึ่งแต่จำทะเบียนไม่ได้
อืม
อ๋อเมื่อคืนนั้นแหละแม่ไม่สบายจริงๆ
อืม
พาไปโรงพยาบาล
ฝันว่าแม่ไม่สบาย
ครับแต่แม่ไม่สบายจริงๆเมื่อคืน
อายุแม่
ครับอายุแม่88ปีแล้วก็เลขที่ของแม่35ก็ประมาณนี้หมู่ 11ครับ
เลขที่ป่ะ อืม ค่ะ
สาธุเราเอาไว้คนเจ้าดูเลขหน่อย FC
ล้วงปิงปองนะครับพี่ทัศน์
เผื่อบางทีเป็น เลขลาวในวันจันทร์ก็ได้
ส่วนมากจะออกลาวเนาะ
ก็ ครับออกลาวออกบ่อยแต่ก็ เลขนี้ก็ออกลาวเมื่อคืน
559นะ
559 556เหมือนกัน
อืม
ครับ
อืม
สาธุอันนี้ผมจะจับ2ตัวก็เนาะ
จ้ะ
ครับ
เอาทั้ง3เลยเนาะ
ได้ค่ะ จับได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
มือนี้ผมจับไม่ได้แน่นอน
เปลี่ยนมือขวา
เมื่อกี้จับซ้ายเนาะ
เมื่อกี้จับซ้ายมาเปลี่ยนมือขวา
แล้วจับมาเลย3อัน4ป่ะ ค่ะ
4
4กับอะไรนะ 40โอ้
0
40
8
4 408
408อ้าวงวดนี้มีศูนย์อยู่แล้ว
408 มา8ตัวเดียว
408
ชัดไหม
จ้ะชัดอยู่ค่ะ
ครับ408
ครับ
408
แค่นี้พอเนาะ
จ้ะ
เอาลองมือซ้าย 2ตัววันนั้น
3 ตัว
408
เอา2ตัวด้วยบ่
ไม่ผมลองดูนี้
เอาลองดู ลองมือซ้ายบ่
63
63
เฉียดนิดเดียว
35
53 35 53ตัวนั้น
ครับ
อืม
ครับ
ใช่
63เฉียดกันนิดเดียว
เฉียดนิดเดียวครับมือซ้าย
อันนี้มือซ้ายเนาะ มือซ้ายจับ2ตัวได้63
เฉียดนิดเดียวโอเคเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ความฝันนิดเดียว
ขอขมาหลวงปู่อ่ะ
ความฝันนิดเดียว
สาธุสาธุเด้อ
นะคะ
ครับ
หลวงปู่เด้อ
กับพี่ทัศน์
อันนี้ก็ FC งวดก่อนไม่เข้าเด้ออย่าว่าอย่าด่ากันงวดนี้ก็ให้ใหม่แล้ว688กับ35อายุแม่กับไอ้เลขที่แต่รอคืนนี้วันพระก็เมื่อเช้าผมก็ถวายอาหารเช้าให้ลูกปู่ที่
ครับ
FC ให้ปัจจุปัจจัยมาก็
อืม
ครับ
ซื้ออาหารมาหลายอย่างแล้วก็ธูปเทียนน้ำดื่ม M100 แต่ M100 มันเปิดได้206ครับแต่ก็ไม่ต้องเอาหรอก
อืม เอาตัว
กลัวเยอะ
เอาเลขฝัน
นี้พอ
ครับเอาตัว
พอเนาะ
พิทัศน์ชอบตัวนี้เลย
นี้พอ แต่ที่ผมชอบคือตัวนี้ครับถ้า 3 ตัว3ตัวแบบนี้ที่ผมชี้
53 35 อ๋อ 8
เอา 8 ขึ้นมาเอา8ขึ้นมาตรงนี้
835 บ่
ครับ
ผมเขียนเลขปกติผมจะเขียนไปฝั่งโน้นแต่อันนี้ผมเขียนมาฝั่งนี้
ครับ อืม
อืม
ครับ
มันมีอักษรขึ้นตามอักษร
ครับ
อักษรแบบนี้อ๋อ
อ๋อ
เอา8ขึ้นเอา8 ขึ้น
มีลูกศรด้วย
ครับ
8ขึ้นเป็น
เอา8ขึ้นแล้วเอา5ลง
835
ครับ
อ๋อมีลูกศรเล็กๆต้องสังเกตเนาะถึงจะรู้เนาะ
ถ้าเอา5ลงไม่ใช่5จะลงมาอยู่นี่หรอพี่ทัศน์ลงมาอยู่นี่อาจจะเป็น8ที่อย่างนั้นเนาะ85
ครับ
85อืม
ก็ประมาณนี้พองด
ครับ อาจจะเป็น85แล้วก็35 835อย่างนี้เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ไม่เยอะแต่เดี๋ยวคืนนี้วันพระ
ครับ
ผมก็จะบอกหลวงปู่แล้วก็บางทีอาจจะลองนั่งดูแถวๆนี้ก็ได้
ครับนั่งสมาธิดู
ครับ ครับ แล้วคืนนี้ผมจะจุดธูปรอบ องค์ใหญ่องค์นี้ทั้งหมดเลยทุกจุด
วันนี้วันอะไรนะพี่ทัศน์วันวิสาหรืออะไรนะ
วันวิสาหรือวันน่าจะวิสาขบูชา
มา อ๋อวันเวียนเทียนเนาะ
ครับ
วันเวียนเทียนวันพระ
เป็นวันพระ
ผมจะจุด
ใหญ่
ด้วยวันพระใหญ่
ธูปทุกจุด แล้วก็ในกอง
อ๋อเย็นนี้เขาเวียนเทียนด้วยที่อย่างนั้นใช่ไหม
ก็ไม่รู้แถววัดผมก็ไม่ทราบเพราะผมไม่ค่อยได้
ถ้าตามวัดเนี่ยเวียนอยู่
ครับ แต่วัดส่วนมากถ้าวัดมีโบสถ์เขาน่าจะเวียนอยู่
ครับ
ครับแต่ถ้าวัดธรรมดาก็พระสวดมนต์ธรรมดา
บอกอ๋อถ้ามีโบสถ์นี่ต้องเวียนเทียนในโบสถ์อย่างนี้บอก
ครับก็อยู่ท
รอบๆบอก
ี่ ญาติโยมไป ถ้าญาติโยมไม่ไปพระก็ไม่ได้เวียนแล้วก็สวดมนต์ธรรมดา
อืม อ๋อค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมจะเวียนกับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่
ครับ
ที่มองไม่เห็น
จะจุดเทียนให้สว่างไสวเลยเนอกกระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ
ครับ ถ้าฝนไม่ตก
แดดร้อนเนาะ
ครับถ้าฝนตกก็จุด ทุกจุดแบบนี้
ครับ
อืม
พี่ทัศน์ข้างหลังเนี่ยเป็น จอมปลวกขึ้นเองหมดหรือยังไง
อันนี้จอมปลวกขึ้นเองครับตั้งแต่กระท่อมไม้แต่ก่อน
โอ้
ก็จะมีปีกไม้ด้านข้างผมไม่ได้เอาทิ้งสักอันคือจะตัดตัวที่ผุออก
ครับ
ของหลวงปู่
แต่ผมเอาเสาออกเก็บไว้ตรงนี้
อ๋อ
ครับ
ไม้นี่ก็ไม้ดั้งเดิมเลยข้างๆเนี่ย
ดั้งเดิมครับเป็นปีกไม้
เป็นไม้หลวงปู่
ครับอันนี้ปีกไม้ทั้งหมด้
โอ
แต่ข้างหน้านี้กระดานใหม่
เนี่ยอันนี้เขาอันนี้คืออะไร
แต่อันนี้ ตัวเก่าครับ
ตรูใช่ไหม
อันนี้ตรูเขาเรียกตรู
ตรู
ตรู
เล่าว่าเอิญหยังไส้
ไส้ไส้ ไส้
ใส่
ไส้ใส่ปลา
ไส้ใส่ปลา ใส่ใส่
ตรงนี้ก็ขึ้นตั้งแต่หลวงปู่อยู่นู่นเนาะ
ขึ้นตั้งแต่หลวงปู่อยู่แล้วก็ขุดสระ ก็โกยออกเป็นเขาเรียกขนองสระเนาะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็หลวงปู่ก็ให้ทำกระท่อมตรงนี้เป็นกระท่อมรุ่น6x6แล้วเขาก็ขึ้นมาเองปกติมันจะมีตรงนี้ด้วย ผมจะยกมาได้ยังไง จอมปลวกมันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
อันนี้บอก FC ให้เข้าใจ
ครับ
คือตรงนี้จะขึ้น ดั้งเดิม
ขึ้นดั้งเดิม
ตอนแรกผมวางอยู่ขนาดนี้แต่ดูไปมันไม่สวยใหญ่ไปก็เลย
นานแล้ว
ขยับเข้านิดหน่อย
เจาะขนาดนี้แล้วปกติผมไม่ได้ใส่ปูนตรงนี้ก็เอาดินเหนียว
คุณผู้ชมนะครับก็คือ
ใส่เลย
ให้พิทัศน์บอกว่าให้เอา8ขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็น8 35 หรือว่าเอา8ตัวนี้ลง
ครับ ครับเป็น 85
โอ้เอา 3ตัวนี้ลง
ครับ
มาเป็น85อย่างนี้เนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับก็คือถ้า
เอาเลขสามตัวตัวนี้ก็คือ0หรือ6
6
อันนี้จะเป็น688ครับ
6
688
ครับ
688นะครับที่นี่
ครับอย่างครั้งที่3ที่4ที่5ที่6ก็รอ FC ที่ดูชมช่องมณี channel และก็สุรินทร์ทีวีคุมทรัพย์พญานาค
ครับ
ก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยมีโชคมีลาภ
ครับ
มีอยู่มีเก็บมีกินมีใช้แล้วก็อย่าลืมคุณทัศน์เด้อ
ครับ ครับอย่าลืมคุณทัศน์นะ
ที่เฝ้าดูแลกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนี้ก็ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวยครับผมงวดนี้ไปปังๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ สาธุสาธุ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ